นี่ครับเกิดมาตั้งนานนะครับ ก็เพิ่งจะรู้นะครับ วิธีปั่นหมาดผ้านะครับสำหรับเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ หรือเครื่องซักผ้าสองถังเรานะครับวิธีการปั่นนะครับ ไม่ให้เสียงดังก็คือ1เรานำผ้าที่มีน้ำหนักเบานะครับ ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ เอาไปเป็นก้อนแล้วลงไปครับ ค่อยๆพือออกลักษณะนี้ครับ เมื่อเราใส่ผ้าเบาลงไปแล้วก็ตามด้วยผ้าหนักนะครับ อย่างเช่นกางเกงยีน ลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ เมื่อเราปั่นหมาดไปแล้วไม่มีเสียงดังแล้วก็ ไม่สั่นสะท้านนะครับ ลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็มาดูฐานที่ตั้งของเราครับว่า เขาเอียงไปทางไหนหรือเปล่านะครับ น้ำหนักไปทางไหนหรือเปล่านะครับ ก็ให้ ตั้งให้ balance กันนะครับ และที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับก็คือน้ำนะครับที่เราล้างสะอาดผ้าแล้ว อย่าเพิ่งปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เอาคาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักของถังซักผ้าเรา balance กันนะครับ เมื่อเราปั่นมาเสร็จค่อยเปิดทิ้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ครั้งแรกที่เราสตาร์ทถังปั่นหมาดนะครับเราก็จะปรับไปที่เลข1นะครับ จากนั้นก็ทำการค่อยๆปรับเป็นเลข2เลข3เลข4เลข5นะครับ ก็จะทำให้เมื่อเราปั่นมาผ้าเราก็จะ แห้งไวแล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ นี่ครับเพียงเราทำแค่นี้นะครับ เวลาเราปั่นหมาดนะครับ ก็จะไม่มีเสียงดังสะท้านนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ ก็ กดไปที่ใต้คลิปนะครับ ก็จะมีสินค้าให้เลือกชมมากมายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ